สวัสดียามเช้าครับคุณผู้ชมครับวันนี้ บ้านสวนไม้ประดับนำคุณผู้ชมมาพบกับนี่เลยครับเสน่ห์จันทน์ประกายดาวครับ และคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือจะนำคุณผู้ชมมา ทำความรู้จักกับเสน่ห์จันทน์ประกายดาว นอกจากนั้นสำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือ วันนี้จะเผยเคล็ดไม่ลับนะครับในการเลี้ยงเสน่ห์จันทน์ประกายดาวครับ ครับวันนี้ยามเช้าเป็นวันที่ฝนกำลังปรอยๆมานะครับในเดือนกันยาปี 2565 นะครับ คุณผู้ชมครับจันทน์ประกายดาวนั้น ถ้าหากเราเลี้ยงแล้วเขา ได้ แทงต้นเบบีแทงหน่อเล็กๆขึ้นมานะครับมันก็ทำให้เรานั้นมีความรู้สึก ภูมิใจนะครับว่าเราเลี้ยงเสน่ห์จันทน์ได้ ทำให้เขานั้นมีลูกมีหลานขึ้นมานั่นเองนะครับ หลายๆท่านก็เลยอยากจะทราบว่ามีวิธีการมีเคล็ดอย่างไรในการเลี้ยงนะครับ วันนี้ก่อนอื่นเราจะมาทำความรู้จักกับเสน่ห์จันทน์ประกายดาวกันสักนิดหนึ่งนะครับเสน่ห์จันทน์ประกายดาวนั้นนะครับมีชื่อ เป็นชื่อสามัญว่า Homoropina นะครับ Rubescens variegated นะครับเป็น พันธุ์ไม้ไทยนะฮะที่สวยงามทีเดียวนะครับและที่สำคัญนี่เลยครับท่านผู้ชมครับที่เห็น อยู่ข้างๆนะครับนั่นก็คือจันทน์สำริดนะฮะจันทน์สำริดจันทน์ประกายดาวนะครับจันทน์เงินที่อยู่ข้างๆนี้นะฮะ ทีนี้มาพูดถึงประเด็นของเราในวันนี้นั่นก็คือว่าเลี้ยงอย่างไรนะครับให้จันทน์ประกายดาวของเรานั้นแตกกิ่งก้านสาขาออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็เนี่ยฮะ นี่ครับที่ท่านเห็นอยู่นี่นะฮะตอนนี้ได้หน่อเล็กๆขึ้นมานะครับได้หน่อเล็กขึ้นมา2ต้นเล็กๆแล้วนะครับ ครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ท่านเห็นนะฮะนั่นก็คือ ปกตินะฮะเราจะเห็นการ เลี้ยงเสน่ห์จันทน์ส่วนมากก็จะเริ่มต้นที่ กระถางพลาสติกนะครับแต่ว่า ถ้าจะเลี้ยงเพื่อที่จะให้เป็นต้นแม่นะครับอันนี้เป็นเคล็ดไม่ลับเลยนะฮะนั่นก็คือเลี้ยงในนี่เลยครับนี่ครับ เป็นกระถางปูนครับคุณผู้ชมครับ ใน ขนาดที่เหมาะสมกับต้นเสน่ห์จันทร์ของเรานะครับ ซึ่ง จันทน์ประกายดาวนะครับก่อนหน้านู้นที่ผมซื้อมานั้นเป็น จันทน์ประกายดาวที่มีไม่กี่ใบเองนะฮะแต่ปัจจุบันนี้ก็อย่างที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับก็แตกออกมาหลายใบนอกจากนั้นที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือเนี่ยฮะพอเขาให้ ลูกออกมานะครับเราก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ต่อไปได้นะครับ ทีนี้ เรามาดูเป็น step ก่อนก็แล้วกันนะครับว่า วันนี้เราจะนำเสนอนอกจากนำเสนอลักษณะทั่วไปของจันทน์ประกายดาวแล้วนะครับวิธีการปลูกวิธีการขยายพันธุ์ทำอย่างไรนะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายๆท่านนั้นก็คงจะมีเสน่ห์จันทน์ไว้ในครอบครองนะครับแล้วก็มีการขยายพันธุ์บ้างแล้วนะครับทีนี้เราก็มาเรียนรู้ร่วมกันนะครับว่าวิธีการ ที่จะนำเสนอในวันนี้นั้นเป็นวิธีการที่ท่านใช้อยู่หรือเปล่านะครับ เสน่ห์จันทน์นะครับว่าจะเป็นเสน่ห์จันทน์ประกายดาวเสน่ห์จันทน์โกเมนเสน่ห์จันทน์แดงนะฮะ เสน่ห์จันทน์ สำริดนะครับเสน่ห์จันทน์เขียวหรือเสน่ห์จันทน์เงินนะครับหรือเสน่ห์จันทน์บุษราคำนะครับเป็นไม้ลักษณะเป็นคอมแพคนะฮะก็คือเป็นไม้พุ่มนะครับ ลักษณะใบอย่างที่ท่านเห็นนะฮะเป็นรูปหัวใจนะครับ <coughs> ซึ่ง ลักษณะรูปหัวใจนี่เองนะครับดังนั้นจึงเป็น มีฉายาว่า King of Heart นะครับนั่นก็คือ เจ้าแห่ง รูปหัวใจรูปทรงหัวใจนะครับก็คือเป็นราชาแห่ง พืชใบรูปทรงหัวใจนั่นเองนะครับ นี่เรามาดูใบของเสน่ห์จันทน์ประกายดาวนะครับก็จะอย่างที่ท่านเห็นนะฮะก็จะเป็นด่างเป็นสีขาวนะครับหรือเป็นสีไข่บ้างอย่างที่ท่านเห็นนี้นะฮะ ส่วนก้านใบนะครับท่านผู้ชมครับก้านใบเขาจะคล้ายๆกับ ก้านใบของเสน่ห์จันทน์ โกเมนนะฮะออกจะเป็นแดงก่ำนิดๆนะฮะบางใบก็จะเป็นสีออกเป็นอย่างนี้นะฮะก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ส่วนใบอ่อนที่ท่านเห็นนี่นะฮะของผมโชคดีนะครับแทงหลอดขึ้นมาแล้วนะครับก็จะออกสีประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับก็จะออกสีเขียวอ่อนนะฮะลวดลาย ในใบก็ พอจะเห็นขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ที่สำคัญนะครับที่สำคัญมีผู้รู้หลายท่านบอกว่า ใบของเสน่ห์จันทน์ประกายดาวนั้นจะมีกลิ่นหอมนะครับท่านผู้ชมครับผมไม่กล้าเด็ดครับ <laughs> ยังไม่ลองเลยนะท่านผู้ชมถ้าท่านมีจันทน์ ประกายดาวนะครับถ้าใบใดนะครับที่โรยราแล้วใบแรกๆนะครับท่านก็ลองขยี้แล้วก็ดมกลิ่นดูนะครับว่าหอมจริงไหม ครับคุณผู้ชมครับทีนี้ แน่นอนที่สุดครับในแต่ละคลิปก็น่าจะนำวิธีการปลูกการขยายพันธุ์เพื่อเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมด้วยนะครับดังนั้น วันนี้ก็จะแนะนำนะฮะวิธีการปลูกนะครับซึ่งหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับวิธีการปลูกเสน่ห์จันทน์ก็ได้ลงไว้ให้คุณผู้ชมได้ รับ ความรู้หรือแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะครับตอนนี้ก็น่าจะ 60-70 คลิปแล้วนะครับก็ ฝากคุณผู้ชมด้วยก็แล้วกันนะครับลองกลับเข้าไปดูและที่สำคัญคุณผู้ชมครับ วันนี้ ก็ต้อง ขอความเมตตาจากคุณผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามถ้าเห็นเป็นประโยชน์ก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆ นะครับ ก็คือ การปลูกนะฮะการปลูกเสน่ห์จันทน์นะครับ ก็จะ อย่างที่ท่านทราบนะครับว่าเสน่ห์จันทน์นั้นเป็นไม้ที่ ชอบความชื้นนะครับชอบความชื้นแต่ไม่ชอบแฉะ นะครับดังนั้นวิธีการที่จะทำให้เขา ได้รับความชื้นแต่ไม่แฉะเราก็ต้องใช้วัสดุปลูกนะครับที่มีหนึ่งก็คือมีอินทรีย์วัตถุสูงนะฮะนั่นก็คือพวกดินที่มีซากพืชซากสัตว์นั่นเองนะครับทีนี้ถามว่าเอาแล้วจะไปหามาจากไหน นะครับคำตอบมีง่ายๆนั่นก็คือว่า วัสดุปลูกเหล่านี้นะครับมีที่ร้านขายวัสดุในการปลูกต้นไม้อยู่แล้วนะครับเราสามารถที่จะสอบถามกับ คนขายได้นะครับว่าเราต้องการ วัสดุปลูกเพื่อไปปลูกเสน่ห์จันทน์นะครับเขาก็จะจัดให้เราเลยนะครับ นอกจากนั้นครับพวกวัสดุปลูกอื่นๆที่มีขายแบบสำเร็จในร้านจำหน่ายก็จะมีพวกดินใบก้ามปูครับ นะครับแล้วก็กาบมะพร้าวสับเนี่ย เขาก็มีจำหน่ายอยู่แล้วนะครับดินร่วนนะครับ หรือทางที่ท่านเห็นที่ผมใช้กันนี่นะฮะนี่ก็คือขาวๆนี่เป็นเพอร์ไลท์นะครับ แล้วก็ผสมปุ๋ยคอกแต่ไม่เยอะนะครับ ทีนี้มันก็มีเคล็ดนะครับมีเคล็ดอยู่ด้วยกันทั้งหมดวันนี้ขอนำมา2เคล็ดแล้วกันนะครับเคล็ดแรกนะเป็นกระถางใช่ไหมครับ ถ้าจะให้ ตัว เสน่ห์จันทน์ต้นเสน่ห์จันทน์เหล่านั้นแตกหน่อออกมาเป็นต้นแม่สวยงามหนึ่งก็คือใช้นี่แหละฮะอย่างที่ผมนำเรียนไปแล้วก็คือใช้ กระถางที่เป็นดินนะฮะกระถางดินเผานี่นะครับ ตรงนี้นี่ก็จะทำให้ต้นไม้ของเรานั้น เติบโตได้ดีนะฮะเติบโตได้ดีนะครับนี่คือประการแรกนะครับ เนี่ยอย่างข้างๆผมก็จะพยายามใช้ถ้าต้องการที่จะเลี้ยงเขาเป็นต้นแม่เนี่ยผมก็จะพยายามใช้ กระถางดินเผานะครับ ส่วนประการที่2คุณผู้ชมครับนี่สำคัญมากเลยเนี่ยครับ เป็นปุ๋ยที่ใช้นะครับถ้าหากว่า ต้องการให้ เสน่ห์จันทร์ของเรานั้นมีลักษณะด่างหรือมีลักษณะเป็น จุดๆเพื่อให้เกิดความเป็นด่างนะครับเป็นประกายแบบนี้นะฮะ หลายๆท่านแนะนำให้ใช้ปุ๋ยคอกน้อยลงนะฮะแต่ให้ใช้ปุ๋ยที่มีความร้อนค่อนข้างสูงอย่างปุ๋ย มูลไก่ประมาณนี้นะฮะซึ่งเหล่านี้นะก็จะเป็นตัวเร่งนะครับทำให้ใบนั้นเกิดการกลายนะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่หลายๆท่านได้ใช้นะครับ ท่านผู้ชมก็ลองนำไปใช้ดูนะฮะแต่พยายามอย่าใส่เยอะนะครับ นอกจากนั้นนะฮะในเรื่องของวัสดุปลูกพวกปุ๋ยอะไรต่างๆแล้วนะครับ ก็เพื่อทำให้เกิดการระบายน้ำได้ดีก็ต้องเพิ่ม หินภูเขาไฟนะครับลงไปด้วยนะครับส่วนปุ๋ยอื่นๆก็สามารถใช้นะครับ ปุ๋ยละลายช้าได้นะครับซึ่งปุ๋ยละลายช้าเนี่ยเมื่อเราใส่เมื่อเราเติมลงไปนะครับก็พยายามเปลี่ยนหรือพยายามเพิ่มเข้าไปทุกประมาณ 2-3 เดือนนะครับก็เพิ่มปุ๋ยอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ ทุกครั้งเลยทุกคลิปเลยนะครับนั่นก็คือว่านอกจากเรื่อง ปุ๋ยต่างๆแล้วมีเรื่องอะไรอีกบ้างนะครับเราไปดูกันนะครับ นั่นก็คือเรื่องของแสงนะครับแสงนั้นจริงๆแล้วจันทน์ประกายดาวแทบจะทุกชนิดเลยนะครับต้องการแสงแค่ประมาณ 60-70% เท่านั้นนะครับไม่ชอบแสงโดยตรงนะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับดังนั้นเวลาท่านเลี้ยงก็พยายามให้ความสำคัญกับในเรื่องของแสงด้วยนะครับ อันดับถัดไปนั่นก็คือการรดน้ำอันนี้สำคัญมากหลายๆท่านขยันในการรดเหลือเกิน <laughs> นะครับจริงๆแล้วนะครับการรดน้ำ ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าสภาพภูมิอากาศที่ท่านเลี้ยงเป็นอย่างไรนะครับ มีความชื้นสูงอยู่แล้วนะครับการรดน้ำก็ต้องดูที่ดินของเราเช็คที่ดินของเราว่ามีความชื้นอยู่หรือไม่นะครับ ถ้ามีความชื้นอยู่ก็ไม่จำเป็นต้องรดมากนะครับดังนั้นตรงนี้ขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เราปลูกนะครับว่าเราอยู่ นั้นมีภูมิอากาศเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับ ถัดไปครับเราจะมาดูถึงการขยายพันธุ์นะครับต้นเสน่ห์จันทน์ประกายดาวนะครับ ต้นเสน่ห์จันทน์ประกายดาวอย่างที่ท่านเห็นตอนนี้ของผมนั้นมี แตกต้นเล็กขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้วิธีการขยายพันธุ์ตรงนี้ก็สามารถทำได้อันดับแรกเลยนะก็คือพอเขามี ตอนนี้มี2ใบนะครับผมจะรออีกประมาณสัก2ใบให้ต้นมีประมาณสัก4ใบนะครับแล้วผมก็จะแยกออกมานะครับก็มีการ แยกธรรมดานี่แหละครับแยกหน่อออกมานะครับทำไมถึงต้องรอให้มีใบแตกขึ้นมาถึง 3-4 ใบเหตุผลเพราะว่าก็จะทำให้เขานั้นมีรากนะครับมีรากที่แข็งแรงแล้วนะครับเพราะถ้าไม่มีรากที่แข็งแรงเขาคงไม่มีใบเกิดขึ้นได้ 3-4 ใบนะครับดังนั้นก็แข็งแรงพอที่จะมีการแยกนำไปปลูกเพื่อจะให้เจริญเติบโตขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเขายังอยู่กับต้นแม่อยู่นะครับการเจริญเติบโตของเขาก็อาจจะ ช้ากว่าการแยก ไปอยู่ เป็นต้นไม้ต้นเดี่ยวๆนั่นเองนะครับ อีกประการหนึ่งครับนั่นก็คือเรื่องของการ ผ่าตานะผมใช้คำว่าผ่าตาบางท่านก็อาจจะใช้คำว่าตัดแบ่งตาติดตานะครับ ซึ่งวิธีการผ่าตานี้ก็ ทำถ้าเป็นต้นแม่ที่มีอายุเยอะๆนะครับก็สามารถที่จะ ผ่าตาได้นะครับการผ่าตานั้นข้อดีก็คือได้ปริมาณต้นที่เยอะนะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือการเจริญเติบโตนั้นค่อนข้างจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ นี่คือวิธีการขยายพันธุ์นั่นเองครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมครับที่คุณผู้ชมได้ชมผ่านไปนั้นเป็น เรื่องของ เสน่ห์จันทน์ประกายดาวพร้อมเคล็ดไม่ลับนะครับสรุปเคล็ดไม่ลับให้คุณผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับนั่นก็คือ1นะครับ ถ้าต้องการปลูกให้เป็นต้นแม่นะครับก็แนะนำให้ปลูกในกระถางดินเผาแบบนี้นะครับ ครับประการที่2ก็คือ ปุ๋ยหรือวัสดุปลูกที่ใช้นะครับถ้าต้องการให้เขามีใบ มีลวดลายใบมีความด่างของใบนะครับก็เน้นปุ๋ยที่มี จากมูลสัตว์ที่มีความร้อนอย่าง ปุ๋ยมูลไก่เป็นต้นนะครับ แต่ว่าการใช้ก็อยากให้ท่านผู้ชมนั้นได้ค่อยๆทดลองใช้นะครับเพราะว่า บางทีสูตรแต่ละท่านที่ใช้ไปนะครับ ปริมาณที่ใช้อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับนี่เป็นเคล็ดไม่ลับของคุณผู้ชมครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นประการใดนะครับผิดถูกประการใดเรียนรู้ร่วมกันนะครับ ผู้จัดก็ไม่ได้มีความรู้ความชำนาญในด้านเสน่ห์จันทน์มากมายนะครับเพียงแต่ว่ามีความรักแล้วก็เรียนรู้ศึกษาจากท่านผู้รู้นะครับดังนั้นถ้าท่านใดมีประสบการณ์นะครับมีข้อคิดเห็นมีอะไรอยากแลกเปลี่ยนก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเรียนรู้ร่วมกันครับ ทุกคนต่างก็รักที่จะเลี้ยงนะครับเพราะว่าเสน่ห์จันทน์นั้นนอกจากจะให้ความสวยงาม แล้วนะครับยังให้ประโยชน์ในด้านของเรื่องของอากาศที่บริสุทธิ์นะครับเพราะเป็น ต้นไม้ที่ฟอกอากาศได้อย่างดีทีเดียวนะครับ ครับคุณผู้ชมครับก็ขอสวัสดีหลายครั้งสักนิดหนึ่งนะครับนั่นก็คือ วันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมทุกคลิปนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ